HONOR ผู้ให้บริการอุปกรณ์อัจฉริยะชั้นนำระดับโลก เดินหน้ารุกตลาดสมาร์ทโฟนจอพับในประเทศไทย หวังขยายตลาดในกลุ่มระดับไฮเอนด์ประกาศเปิดตัวสมาร์ทโฟนจอพับระดับแฟลกชิป HONOR Magic V2 ภายใต้สโลแกนพับที่บางกว่า Foldable Ultra Slim ด้วยการมอบประสบการณ์การใช้งานที่ดีที่สุด พร้อมชูจุดขายด้วยดีไซน์เหนือชั้นที่บางและเบา ตัวเครื่องบางเพียง 9.9 มิลลิเมตรขณะพับหน้าจอ และบางเพียง 4.7 มิลลิเมตรเมื่อกางออก ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนจอพับเพียงหนึ่งเดียวที่บางกว่าสมาร์ทโฟนทั่วไปบางรุ่นในตลาดปัจจุบัน ผสานการใช้งานที่สมบูรณ์แบบต่อเนื่องยาวนาน ด้วยแบตเตอรี่คู่ซิลิคอนคาร์บอนขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์มาพร้อมหน้าจอถนอมสายตาขนาดใหญ่ 7.9 นิ้ว พร้อมตอบโจทย์การรับชมคอนเทนต์ความบันเทิงได้อย่างสบายตา และเต็มอรรถรส เปิดตัวในราคา 59,990 บาท พร้อมโปรโมชั่นพิเศษช่วงพรีออเดอร์ในวันที่ 8-12 กุมภาพันธ์ 2567 เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นต้นไป
Okay, so I think today is a very exciting day, and finally we bring our how say latest, the best foldable phone to Thailand market. And as we can see from today, so HONOR Magic V2 is the lightest and the thinnest foldable phone in the world now. So today I'm very happy that we can bring this phone to the Thailand market, and also I hope more and more consumers will love and experience this phone very soon, and also love HONOR brand. Thank you. Yeah.
ก็คุณไมเคิลนะครับก็บอกว่าเขารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้ในที่สุดเราก็ได้สามารถ launch นะครับสินค้าตัวนี้ก็คือ HONOR Magic V2 ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโทรศัพท์นะครับที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเต็มไปด้วยนวัตกรรม แล้วก็เราได้ใช้เวลาในที่สุดนะครับก็เอามา launch ในประเทศเราแล้วก็ อยากให้ทุกคนนะครับได้ไปลองแล้วก็ เป็นเจ้าของ สินค้าตัวนี้ดูนะครับครับก็จริงๆแล้วโทรศัพท์ที่เป็น foldable เนาะคือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกนี้นะครับแล้วก็เราเองเนี่ยเรามองว่า ด้วยนวัตกรรมที่เรามีเนี่ยเราจะสามารถสร้างโทรศัพท์ที่ดีขึ้นสำหรับผู้บริโภคได้นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่าจริงๆก่อนหน้านี้โทรศัพท์ foldable จริงๆลูกค้าอยากใช้มากๆครับแต่เขาติดว่ามันหนาเกินไปแล้วก็แบตเตอรี่มันน้อยเกินไป ซึ่งวันนี้บริษัทเราครับ HONOR ก็ได้แก้ปัญหาทั้ง2อย่างนั้นแล้วนะครับก็ได้สร้างทั้งโทรศัพท์ที่ทั้งบางนะครับทั้งเบามากๆแล้วก็แบตเตอรี่อึดมากๆด้วยครับก็จริงๆแล้วเราเรียกได้ว่าอัดแน่นนวัตกรรมเข้าไปเยอะมากนะครับเรามีนวัตกรรมใส่เข้าไปในโทรศัพท์เครื่องนี้มากกว่า 210 นวัตกรรมนะครับนวัตกรรมหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับที่เราเรียกว่า HONOR Silicon Carbon Battery นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่บางมากๆแล้วมีความจุใหญ่เยอะมีความจุที่หนักเยอะมากๆนะครับก็ทำให้ เราสามารถดีไซน์โทรศัพท์เนี่ยได้บางมากๆ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยพวก build quality ทั้งหมดนะครับบางส่วนเราใช้ไทเทเนียมเป็น 3D printing นะครับก็ทำให้ตัวฝาพับเนี่ยมันแคบลง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยทั้งทนทานนะครับแล้วก็แข็งแรงมากๆ แล้วก็บางมากๆด้วยครับการเปิดปิดนะครับของเราสามารถทำได้ถึง 400,000 ครั้งนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราใช้งานวันละ 100 เปิดปิดพับเนี่ยนะครับเราสามารถใช้งานได้มากกว่า 10 ปีนะครับ
มันตัดปัญหาในเรื่องของการที่เราจะต้องพกทั้งมือถือแล้วก็แท็บเล็ตไปด้วย คือเครื่องเดียวอยู่จริง ๆ แล้วก็ ความ ใหม่ของการที่จะทำให้มันเป็น foldable ที่บางและพกพาสะดวกสบายแบบนี้มันดีมาก ๆ เลยสำหรับตอบโจทย์ จริงๆก็คือหน้าจอที่ใหญ่อะมันตอบโจทย์ที่สุดแล้วแหละคือเพราะว่าเราแน่นอนเราจะดูทั้งคอนเทนต์ดูหนังฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่ในมือถือก็น่าจะเยอะจะแชทอะไรก็แล้วแต่ด้วยหน้าจอที่มันใหญ่แบบนี้อะมันง่ายสุดๆเลยสำหรับการใช้งาน แล้วก็ด้วยไอ้ฟังก์ชันต่างๆของกล้องที่เห็นแล้ว ยอดเยี่ยมมากๆเลยทั้งซูมหรือจะ Ultra Wide หรือว่าการจับภาพอัตโนมัติเองนั้นก็เหมาะกับผมมากๆก็ชอบครับ
ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ ตอนนี้เรามี Pre-order Promotion นะครับ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 12 กุมภานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ย เราจะมีโปรโมชั่นนะครับ เก่าแลกใหม่ เรา top up ให้ 7,000 บาทนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ซื้อออนไลน์หรือ brand shop เนี่ย จะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาส่วนลด 7,000 บาท หรือว่าจะเอาเป็นแท็บเล็ตนะครับ Pad X9 มูลค่า 7,499 นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็ยังมีประกันพิเศษให้นะครับ เป็นประกันจอแตกนะครับ ให้ถึง 1 ปีนะครับ หรือ 12 เดือน ก็ถ้าเกิดว่าจอแตกเนี่ย เราก็จะสามารถเปลี่ยนให้ใหม่ได้ในครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ Pre-order ช่วงนี้เท่านั้นครับ